ณฑ์ชะตาชีวิตถ้าจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็จะดูจากจุดนี้ด้วยเช่นด้วยเช่นกัน จากดาวศุกร์ประเคราะห์ใหญ่และบาปประเคราะห์ใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสบดี ดาวเสาร์ดาวราหูนะครับชะตาชีวิตของทุกคนก็จะเปลี่ยนในช่วงที่ดาวโยกย้ายเปลี่ยนแปลง สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีครับนะ มาทำความรู้จักกันก่อนนะครับ ว่าในเดือนกันยายนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีดาวพระเคราะห์อะไรที่โยกย้ายราศีบ้าง นะครับนะคุณก็จดไปนะ ก็มาเริ่มต้นที่ดาวพระศุกร์นะครับ ดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายก็เป็นราชาโชคในวันที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ย้ายเวลา สิบแปดนาฬิกาสี่สิบนาทีนะครับ ก็มาสู่ราศี กรกฎ นะครับ ก็มาสู่ราศีกรกฎนะ ดาวต่อมาก็คือดาวพระราหูนะครับ ซึ่งมีความสำคัญนะ เพราะจะส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ราศีเป็นอย่างมาก นะครับ เกณฑ์ชะตาชีวิตถ้าจะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ก็จะดูจากจุดนี้ด้วยเช่นด้วยเช่นกัน จากดาว ศุกร์ประเคราะห์ใหญ่และบาปประเคราะห์ใหญ่ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพฤหัสบดี ดาวเสาร์ดาวราหู นะครับ ชะตาชีวิตของทุกคนก็จะเปลี่ยนในช่วงที่ดาวโยกย้ายเปลี่ยนแปลง นะครับ ดาวใหญ่ๆนะ ดาวพระราหูก็จะย้ายตำแหน่งเป็นนิจในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสองห้าสิบเอ็ดนาที นะครับ ต่อมาราหูก็ไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะ ต่อมาคือดาวพระอาทิตย์ย้ายนะครับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะย้ายเวลา สิบโมงยี่สิบเอ็ด นาทีนะครับก็เข้าสู่ ราศีกันนะครับอาทิตย์ไปอยู่ในเรือนพุธนะยังไงก็ดีนะครับในเรื่องของคู่วิชาการหลักการต่างๆดาวพุธเดินมน นะครับดาวพุธเดินมนเนี่ยหมายถึงการโคจรที่ไม่สม่ำเสมอช้าบ้างเร็วบ้างหยุดบ้างถอยบ้าง นะครับบางทีก็ณจังงังมากนะณจังงังคือไม่เดินนะครับไม่รู้จะเดินไปไหนนะก็มาอยู่ที่ราศีตุล นะครับดาวพุธอยู่ในเรือนศุกร์ยังไงก็ดี นะครับในดวงชะตาและเป็นอุจจาภิมุขด้วยจึงทำให้เป็นคนที่มีความคิดอะไรที่ล้ำหน้าคิดอะไรได้ยาวไกล นะครับกว่าคนอื่น ในดวงชะตาก็คือย้ายในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา ยี่สิบนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที นะครับต่อมาก็คือดาวพระเกต ดาวเกตเนี่ยจะย้ายนะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาตีสี่สี่สิบหกนาทีเกตนั้นก็เข้าสู่ ราศีมังกร นะครับ ดีในด้านของการงานตำแหน่งหน้าที่อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝัน ในดวงชะตา นะครับแต่ถ้าอยู่ในภพที่เสียนี่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของปัญหาด้านสุขภาพ ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาคือดาวพระศุกร์ในเดือนนี้ดาวศุกร์จะย้ายสองครั้งดาวศุกร์เดินหน้าเสริฐ นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย เวลา จะ เจ็ดโมงสิบสองนาทีนะครับดาวศุกร์ก็เข้าสู่ราศีสิงห์ นะครับในดวงชะตา นะ แล้วก็จะมีพระจันทร์ ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในเดือนนี้ พระจันทร์จะเพ็ญก่อนในวันที่สองกันยายนเลย นะครับสองกันยายน เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาที นะครับอยู่ที่ราศีกรกฎ นะเพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎคุณเนี่ยช่วงนั้นดีมาก นะครับ มีโชคลาภความสำเร็จพระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณในดวงชะตา นะและพระจันทร์ก็จะดับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที พระจันทร์ดับเนี่ยก็อยู่ที่ ราศี กันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงพระจันทร์ดับเนี่ยไม่ค่อยดีนะ ให้ชาวลัคนาราศีกันก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับหรือถ้าใครมีเพื่อนฝูงที่อยู่ในราศีกันก็ฝากไปเตือนในช่วงนั้นด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระจันทร์เพ็ญชาวราศีกรกฎหรือพระจันทร์ดับชาวลัคนา ราศีกันนะครับ ดาวศุกร์เป็นราชาโชคเนี่ยอยู่ในภพปัตตนินะครับดวงชะตาของคุณเนี่ยนะในเรื่องของการงานการดำเนินงานชีพต่างๆนะครับเป็นไปได้ด้วยดีนะทั้งในด้านของการเมืองและก็สังคมนะครับส่วนในด้านของความรักของคุณเนี่ยนะคุณก็มีโอกาสที่ดีนะคนโสดจะได้พบคนรักคู่ครองซึ่งเป็นคนที่อายุน้อยกว่า นะครับ ก็จะทำให้คุณมีความสุขกระดีกระดาประมาณนี้นะในดวงชะตาในด้านของความรักของคุณนะครับนะก่อนอื่นก็ต้องขออภัยก่อนนะครับเอออาจารย์มาช้านะเพราะฉะนั้นเนื่องจากงานเยอะนะครับทำแทบไม่ทันนะก็เดี๋ยวจะพยายามให้เร็วยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับมาถึงดวงดาวที่สำคัญนะครับก็คือดาวพระราหูนะดาวพระราหูเนี่ยจะย้ายตำแหน่งเป็นนิจนะครับในวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะเพราะฉะนั้นถ้าวัดไหนที่ใกล้บ้านจัดสวดพิธีบูชาเทวดานพเคราะห์นะครับให้คุณไปร่วมพิธีที่วัดใกล้บ้านได้เลยนะให้สวมใส่หน้ากากอนามัยไปด้วยนะครับเออนะแต่ถ้าใครไม่สะดวกไปที่วัดนะครับก็ให้ไหว้ที่วัดก็ให้ไหว้ที่บ้านเองได้นะครับนะจัดพิธีเล็กๆนะครับไม่ต้องใหญ่มากมายนะให้คุณเตรียมผลไม้สิบสองผลนะครับหรือเป็นของดำอะไรก็แล้วแต่เน้นสิบสองนะครับธูปสิบสองดอกถ้าคุณหาธูปดำไม่ได้ก็ให้ธูปไหว้พระธรรมดาเนี่ยแหละสิบสองดอกใช้ได้นะครับส่วนในเรื่องของบทสวดต่างๆเดี๋ยวอาจารย์จะไปโพสต์ไว้ใน YouTube ใน Facebook ในบล็อก นะครับก่อนวันที่ สิบ กันยายนนี้นะครับอิทธิพลของดาวพระราหูนะครับจะเริ่มขยับซึ่งจะมีผลต่อทั้งสิบสองราศีนะ ในด้านดีและไม่ดีด้วยเช่นกันนะครับตั้งแต่วันที่ สาม กันยายนถึงวันที่ สิบ กันยายนนะครับช่วงนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าถีบส่งนะครับให้คุณระมัดระวังไว้นิดนึงนะพอวันที่ สิบ กันยายนไปแล้ว ดาวพระราหูดาวพระราหูท่านย้ายไปอยู่ที่ราศีพฤษภนะครับในภพปุตตะเนี่ยส่งผลถึงชาวราศี มังกรในทิศทางที่ดีนะครับดวงคุณในช่วงระยะเวลานี้อาจจะต้องใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า วัน นะครับกว่าที่ดาวพระราหูจะ เข้าที่เข้าทางนะครับเป็นปกติ นะก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับและในเดือนกันยายนวันที่ตั้งแต่ ยี่สิบสอง กันยาเป็นต้นไปดาวพระพฤหัสบดีก็เริ่มเป็นปกติเดินหน้านะครับทุกสิ่งทุกอย่างชาวราศีมังกรก็จะเริ่มดีขึ้นตามลำดับนะครับอย่างที่บอกดาวพระราหูย้ายเนี่ยนะครับเป็นผลดีนะครับก็เป็นอุดมเกณฑ์เพราะฉะนั้นอุดมเกณฑ์เนี่ยคุณจะก็จะมีรายได้หรือสิ่งที่ดีๆเข้ามานะครับแต่คุณอาจจะมีรายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับบุตรและบริวารนะครับก็อาจจะมี รายจ่ายในเรื่อง ในเรื่องของการศึกษาของบุตรบริวารประมาณนี้นะครับแต่คุณก็มักจะชอบของมึนเมาในช่วงนี้นะ เออผลประโยชน์ต่างๆก็จะมีเข้ามาบ้างนะครับของชาวราศีมังกรนะครับในช่วงนี้เลขแปดก็พอที่จะลุ้นได้นะเกี่ยวข้องกับการเสี่ยงโชคการพนันต่างๆนะครับในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะครับดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีนี่ก็เข้าสู่ราศีกันในภพสุภะดวงชะตาคุณเนี่ยถ้าคุณขี้เกียจถ้าคุณไม่ขยันไม่กระตือรือร้นโชคลาภนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ นะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องขยันลุยโชคลาภจะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน นะครับ ในช่วงนี้นะเจ้าชะตาจะมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในต่างถิ่นต่างแดนเป็นอย่างดีนะครับ พอมาในวันที่ สิบเก้า กันยายนนะครับ ดาวพุธเดินมนเนี่ยตำแหน่งก็เป็นอุจจาภิมุขนะก็เข้าสู่ราศีตุลในภพกัมมะ นะครับ ในช่วงนี้เนี่ยนะคุณจะเป็นคนที่มีไหวพริบปฏิภาณดีฉลาดหลักแหลม นะครับ เหมาะกับงานเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารต่างๆ จะช่วยให้บังเกิดโชคดีนะครับ แล้วก็มีเกียรติยศชื่อเสียง นะอริกรรมะนะครับ อุปสรรคปัญหานั้นเนี่ยเป็นงานของเจ้าชะตา เพราะฉะนั้นคุณจะต้องทำให้ดีที่สุดนะครับ ในเรื่องของเครดิตความน่าเชื่อถือของคุณเนี่ย ก็จะส่งผลในทิศทางที่ดีของชาวราศีมังกรนะครับ เพราะเครดิตความน่าเชื่อถือของเจ้าชะตาเนี่ยส่งผลให้มีงานเข้ามาได้รับมอบหมายมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น เป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับ ของชาวราศีมังกรนะในเรื่องของการงาน พอมาในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนนะครับ ดาวพระเกตุเนี่ยโคจรย้ายราศีเข้ามาทับชาวราศีมังกร นะครับ อยู่ในเรือนของดาวเสาร์ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่งผลในทิศทางที่ดีในเรื่องของการงาน อย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะครับ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยควรที่จะสวดรับพระเกศ นะ ก็คือให้คุณนะครับเน้นกำลังเก้านะผลไม้เก้าลูกนะครับ จุดธูปเก้าดอก แล้วก็สวดนะครับตั้งนะโมสามจบนะอิติปิโสภควาพระเกศจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพะระพังพระวันตุเม นะครับ เพราะฉะนั้นให้คุณสวดเก้าจบนะและตั้งจิตอธิษฐานข้าพเจ้าขอที่บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบัน ขอถวายแด่องค์เทวดาพระเกศขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป และจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพรโชคลาภ นะครับ ให้กับข้าพเจ้าบอกชื่อไปนะครับ ชื่อท่านนะนะ แล้วก็ขอพรได้เลย นะครับ ก็ถือว่าเป็นมงคลนะ ในช่วงระยะเวลา สอง เดือนนี้นะครับ ชาวราศีมังกรคุณจำไว้เลยนะครับ คุณจะมี sixth sense ลางสังหรณ์ที่ดี แล้วก็ จะเห็นตัวเลขในความฝัน เพราะฉะนั้นช่วง สอง เดือนนี้ถ้าคุณฝันถึงเลขอะไร รีบไปซื้อเลย คุณมีโอกาสที่จะถูก เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ของชาวราศีมังกรนะ และในวันเดียวกันนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยดาวศุกร์เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วก็เข้าสู่ราศีสิงห์ในภพมรณะนะครับ ในช่วงนี้การทำงานของคุณเนี่ยนะอาจจะมีอุปสรรค นะครับ มีความสับสนในการทำงาน มีเรื่องทุกข์อกทุกข์ใจตลอดเวลา นะครับ แต่ถ้าแต่คุณเนี่ยนะ ถ้าคุณทำงานเกี่ยวข้องกับการใช้เล่ห์เหลี่ยมชั้นเชิงกลอุบาย หรือหากินในสิ่งที่ไม่ถูกต้องเนี่ยนะ ในช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะ นะครับ ต้องระมัดระวังนิดนึงนะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวข้องกับข้อข้อกฎหมายได้ นะครับ ในดวงชะตาของคุณ ส่วนในเรื่องของบุตรและบริวารระวังจะเจ็บป่วยไม่สบาย นะครับนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึง แต่ถ้าใครคิดจะมีบุตรมีลูกช่วงนี้อาจจะมียากนะครับหรือถ้าคุณมีแล้วก็อาจจะเลี้ยงยากช่วงนี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าเป็นต้นไปถ้าคุณมีบุตรมีลูกนะครับเคล็ดลับให้คุณยกให้กับ ยกให้เป็นลูกบุญธรรมกับพระกับเจ้าเข้าไว้อะดีที่สุดในดวงชะตาของคุณจะเป็นการแก้เคล็ดที่ดีนะครับมาถึงการโคจรของดวงดาวนะครับในเดือนกันยายนนี้ชาวราศี มังกรเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายต่างๆนะครับให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุเป็นสำคัญด้วยนะ ในวันที่หนึ่งถึงวันที่ห้ากันยายนช่วงนี้คุณจะต้องใช้ความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆนะครับของชาวราศีมังกรมาถึงในวันที่หกถึงวันที่สิบห้ากันยายนช่วงนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของหน้าที่การงานจะได้การช่วยเหลือสนับสนุนส่งเสริมในด้านการงานเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับในวันที่สิบเก้าถึงสิ้นเดือนเป็นต้นไปเลยนะครับชาวราศีมังกรเนี่ยนะในช่วงนี้คุณอาจจะรักความสงบ นะครับไม่ค่อยที่จะมีเรื่องกับใครอะไรมากมายนักในดวงชะตาของคุณ นะครับแต่ให้ระมัดระวังในวันที่ยี่สิบสี่ถึงวันที่ยี่สิบหกกันยาช่วงนี้อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ นะครับแล้วก็ระวังในเรื่องของโจรผู้ร้ายด้วย นะในดวงชะตาของคุณนะครับ โอเค อันนี้มาถึงพระจันทร์ดับกับกับพระจันทร์เพ็ญนะ ในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะเพ็ญในวันที่สองกันยายนเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบสองนาทีนะครับในวันที่สองเนี่ยนะ นะครับพระจันทร์จะเพ็ญอยู่ที่ราศีกรกฎ นะครับที่อาจารย์ได้คำนวณออกมานะในวันนั้นนะครับและตามปฏิทินโหรพระจันทร์เพ็ญก็อยู่ที่ราศีกุมด้วยเช่นกัน นะเพราะฉะนั้นในวันที่สองนะครับชาวราศีมังกรให้คุณสังเกตดู ในเรื่องของความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับในเรื่องของการเงินก็จะมีโอกาสที่ดีด้วย นะครับพระจันทร์เพ็ญถือว่าให้คุณนะคุณก็มีโอกาสในวันนั้นในเรื่องของความรักและการเงินนะครับของชาวราศี มังกรนะและพระจันทร์จะดับนะครับในวันที่สิบเจ็ดกันยายนเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีนะครับดับอยู่ที่ราศีกันเพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังเกี่ยวข้องกับเครดิตของคุณอาจจะมีปัญหา นะนะครับ โอเคมาถึงเลขนำโชคเลขโชคลาภประจำในเดือนกันยายนนี้ นะครับตลอดทั้งเดือนนะของคุณก็จะมีเลข สองแปดและสองสอง นะครับในดวงชะตาคุณและอย่าลืมเลขแปดนะชาวราศีมังกรนะครับโอเคอันนี้ครบแล้วนะครับชาวราศีมังกรก็ขอให้ทุกคนโชคดีและมีความสุขนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ